เดี๋ยวเลยอัพเลยชุบเดี๋ยวชุบหน่อย สวัสดีครับเล่นบาสเสร็จเรียบร้อยวันนี้ผมจะพาไปกิน หอยทอดนะครับหอยทอดสี่แคว ก็ จะได้ไม่รู้สึกผิดเวลากินหอยทอดต้องออกกำลังกายสักหน่อยครับ
แล้วมะนาวเขาจะกินอะไร
ครับวันนี้ผมขอแนะนำ หอยทอดสี่แควครับเป็นร้านอร่อยของเชียงรายเลยผมชอบที่นี่มากแล้วก็ วันนี้บรรยากาศแบบงานวัดที่ผ่านมา search ดูครับหอยทอดหอยทอดสี่แควเห็นเลยครับ วันนี้มีงานพ่อขุนด้วยบรรยากาศคล้ายๆกับงานวัดผมสั่งกินที่นี่ครับ แล้วก็ ร้านก็มีอะไรโต๊ะอยู่ฮะนี่ครับเขากำลังผัดอยู่ตรงนี้ โอ้น่ากินมากครับนี่หอยทอด เอออันนี้เป็นผัดไทยฮะ ดูสะอาดสะอ้านครับเดี๋ยวรอครับ ครับหอยทอด ก็ วันนี้ตั้งใจเล่นบาส เพื่อที่จะออกกำลังกายก่อนที่มากินหอยทอดครับ หอยทอดเนี่ยมันมีความหลังนะ ของ คน ที่ วัยเด็กอย่างผมเนี่ย ไป งานวัดนะฮะ แม่เนี่ยกลับมาก็ซื้อหอยทอดยายม้อยเอาฝากทุกทีแหละโอ้นี่กระทะร้อนครับนี่หกสิบหกสิบบาทนะ ร้อนทะเลเป็นอย่างนี้น่ากินมากครับเนี่ยผมสั่งสองจานเลยครับ ชูชีเลยครับ อันนี้หอยทอดปกติเนี่ยสี่สิบอันนี้เอ่อหกหกสิบบาทนะไม่ผิดครับ ดูน่ากินมากใช่ไหมฮะที่ไหนก่อนดีคืนนี้ก่อนดีกว่าฮะ ก็ปรุงรสไปก่อนครับเชฟเนี่ย น่ากิน แล้วก็ เออพริกป่นหน่อยไหม นี่ฮะพริกป่น พริกป่นไปครับ เผ็ดๆฮะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ใส่พริกป่นไปนิดนึงชอบกินเผ็ดๆจริงๆแล้วอ่ะ ตอนที่ ตอนผมเด็กๆฮะก็จะมีน้ำส้มด้วยฮะ ก็ชอบกินครับใส่น้ำส้มหน่อยนึง มันจะดูน่ากิน มันจะ ออกเปรี้ยวๆตะเกียบอันนี้ตะเกียบ ไม่มีตะเกียบครับชอบกินตะเกียบมี ก็ขอตะเกียบครับน่ากินไหมครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ก็กินกับตะเกียบก็จะน่ากินหน่อยนึงฮะ จะเล่าอะไรให้ฟังตอนที่ผมยังเด็กฮะ มีหนังกลางแปลงครับจะมี หอยทอดยายม้อยฮะขาย ก็ เราก็จะไปนั่งกินหอยทอดแล้วบางครั้งก็ซื้อกลับมาแม่ก็จะซื้อกลับมาบ้าน มาถึงก็จะปลุกประมาณเที่ยงคืนก็จะปลุกผมก็จะลุกขึ้นมากิน หอยทอด นี่ฮะเป็นความจำของผมในวัยเด็กพอโตขึ้นมาหน่อยก็ ใครอยู่แถวเกษตรนะหอยทอดแยกเกษตรฮะ ข้างวิทหารก็ยามค่ำคืนบางครั้งก็มีโอกาสได้ ไปลองชิมหอยทอดฮะ ทำให้ผมเนี่ยชอบกินมากแล้วก็คิดถึงตอนเป็นวัยเด็กตอนที่ผมอยู่เชียงของเนี่ย หากินไม่ได้ครับหอยทอดยากมากผมต้องซื้อแป้งมาทำกินเอง น่ากินครับดูครับ น่ากินมาก อืมอืม อืมอร่อยมากเยี่ยม ทะเลครับ เนี่ยก็ร้อนๆหน่อยครับ อืม ชอบ โดยส่วนตัวผมนะ ร้านที่ขายผัดไทยหอยทอดเนี่ย ผมชอบหอยทอดมากกว่าผัดไทยมันรู้สึกว่า กินแล้วมันผิดๆมีแป้งมีอะไรเยอะมีเส้นอะไรเงี้ย จะชอบหอยทอดมากกว่าครับ หมดเป็นจานๆแล้วกันครับจานนี้ก่อน แล้วแปลกครับ จะให้อร่อยจริงเนี่ยต้องกินแบบ original ก็คือกินหอยแมงภู่ครับทอด มันจะมีกลิ่นมีอะไรที่มันแบบ อร่อยอ่ะ อืมอร่อยมาก ครับ อืม อืมอร่อยจริง หอยทอดสี่แคว จริงหอยทอดมีหลายสูตรนะ สูตรนี้ก็ทอดกรอบๆกับสูตรที่มันแบบเหนียวเหนียวแป้งโบราณโบราณ จำไม่ผิดตอนเด็กๆอ่ะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ มันจะออกกึ่งๆเหนียวเหนียวหน่อยฮะ ใครอยู่แถวบรากาศครับหอยทอดยายม้อยถ้าจำไม่ผิดนะ อืม อร่อย ครับ น่ากินมาก อืม แนะนำครับ หอยทอดสี่แคว อ่ะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เดินทางไปไหนแล้วชอบกินหอยทอด เออเคยไปกินคาเน่ด้วยนี่จำได้ที่ นครปฐมโอ้โหนั้น หอยทอดโอ้โหกระทะใหญ่จัดเลยตอนนั้น แล้วก็ ที่ เจ๊ฮวยก็กินครับเจ๊ฮวยที่ คลองสวรรค์มั้งอืม เจ๊ฮวยเพื่อนรถพิโลก ของคลองสวรรค์นี่ น่าจะไม่แน่ใจกินหรือเปล่า แต่ของพี่โลกกินนะ ลองกินดูมั้งครับนี่เป็น ทะเล ทะเลร้อนเป็นอย่างนี้ครับ กินร้อนๆครับนี่ก็อยู่ที่หกสิบบาท กุ้ง กุ้งครับ อืม อร่อย อร่อยจริง อืม อันนี้มันก็จะไม่ค่อย อืมอืมร้อน ร้อนร้อนอืมร้อนครับ แต่นี่แหละครับ ผัดร้อนหน่อย อืม แล้วก็ พริกเพิ่มหน่อยครับ มีพริกให้เยอะ อืมร้อน อืมเรียบ นะคลุกเคล้าครับ หอยทอด ขอแนะนำนะถ้าเกิดใครที่ เป็นคอหอยทอดหรือว่า ชอบกินแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรนะผมแนะนำว่าเป็นหอยแมงภู่ หอยทอดเนี่ยต้องหอยแมงภู่มันจะมีรสชาติของหอยแมงภู่อยู่มันจะอร่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหอยอย่างอื่นเนี่ยปนเนี่ยเป็นทะเลไปอะไรบ้างมันก็จะรสชาติไม่ original นะ ผมเองเนี่ยชอบเป็น หอยแมงภู่มากๆอร่อยอย่างจานนู้นนะสองสามคำเนี่ยโหโดนเลยครับ นี่ฮะอย่างนี้มั่งครับ อย่างนี้มั่งครับใส่แล้วมั่งเนี่ยนี่เป็นหลายอย่างครับเนี่ย น่ากินนะ อืม อร่อยอืม เยี่ยม เสียดายครับ สูตรที่นี่เขาไม่มีน้ำส้มนะถ้ามีน้ำส้มเนี่ยหืม แบบ เนี่ยครับมาพูดอย่างเงี้ย หอยแมงภู่มาใหม่ๆตัวใหญ่ๆขายกันถูก สองโลห้าสามโลเจ็ดสามกิโลสิบบ้านผมนะ อยู่ริมริมคลองย่อยของคลองสำโรง เขามีคนขับเรือมาขาย อืม ต้มใส่ใบโหระพาไปอะไรไปอร่อย ส่วนหอยทอดเนี่ย การจะผสมแป้งทำเนี่ยโหยาก สมัยนี้มันง่ายนะครับ อยากกินหอยทอดแล้วไม่มีจริงด้วยครับเข้าไปที่ โลตัสหรือร้านสะดวกซื้อซื้อแป้งหอยทอดมาทำกินเองครับง่าย แถมอร่อยด้วยครับ อืม ยอด กุ้ง ขอน้ำเย็นขวดหนึ่งครับผม น้ำน้ำขวดหนึ่ง ขอบคุณครับ อืม อร่อยมาก ขอบคุณครับ เป็นไงบ้าง หวังว่า คงถูกใจคอหอยทอดนะครับ ไม่ได้มีงานพ่อขุน รถรถก็เยอะเยอะหน่อยครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมา ตรงแยกเซ็นทรัล ทำให้นึกถึงงานวัดเลย พอสี่ทุ่มจุด พลุตะไลไฟพีเนียงเขาวิ่งหนีกัน แอบนู่นแอบนี่ แล้วก็ไฟพีเนียงอะไรเงี้ยก็หล่นมาโดนหัวก็มีฮะ เราก็ต้องคอยหลบหลังผู้ใหญ่ดีๆ แล้วก็ไปนั่งร้านหอยทอด สั่งไว้กลับบ้านก็เอากลับไปกินต่อ อืม หนังที่ ถูกใจผมสมัยก่อนที่ดูยันเช้านะ คุณเงินปากผีอื้อหือโคตรน่ากลัว เดินกลับเกือบเช้าเลยครับโคตรกลัวมากอ่ะ ไอ้ปกปกติหัวเข็บ ไอ้จอมจอมร้ายกาจ ผานกเขาอ่ะ เป็นหนังผีที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเลยผมนะ ตั้งแต่นั้นมาก็ พอโตขึ้นปุ๊บหนังผีก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้วเพราะมัน ตอนเด็กๆเราเราแยกแยะไม่ออกอะรู้สึกกลัว กินหอยทอดปุ๊บก็ คุยกันไปไปคิดถึงความหลังครับในวัยเด็ก หลายคนคงจะเคยกินหอยทอดตามงานวัดนะครับ สุดยอดอร่อยแล้วก็ ซื้อกลับบ้านด้วยครับเนี่ยซื้อกลับบ้านด้วย อืมห่ออย่างเงี้ยฮะ ไปให้พี่กัน เผื่อเขามีความทรงจำในวัยเด็กส่งต่อไปให้กับรุ่นต่อต่อไปครับ แนะนำครับ หอยทอดสี่แควนะเชียงราย search ดูครับ ขอบคุณที่ติดตามครับMrHotsiaAEC ที่ใส่ใจ แล้ววันหน้า มีอะไรอร่อยๆเล่าสู่กันฟังแล้วก็คุยประวัติศาสตร์สมัยผมเด็กๆกันอีกครับสวัสดีครับ อืมหอยทอดสี่แคว